ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นชีวิตการเรียนในช่วงปีสองนะคะ ในช่วงเทอมแรกเนี่ยจะบอกเลยว่าเนื้อหาของทุกๆวิชานะคะ ก็จะเข้มข้นมากขึ้น ในด้านการออกแบบเนี่ยเราก็จะลงลึกมากขึ้น เป็นการออกแบบในเชิงที่เป็นงานจริงๆ อย่างเช่นการออกแบบหน้าเว็บไซต์ค่ะ และไม่เพียงแค่ออกแบบนะคะ เรายังมีการเขียนมันขึ้นมาด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส หรือว่า JavaScript ค่ะ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าโชกโชนมากๆค่ะ มีความยากมากๆ เพราะว่ามันเป็นการออกแบบแล้วก็เขียนมันขึ้นมาด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนด้าน programming นะคะ เราก็จะมีการเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับการสร้างแอปพลิเคชันค่ะ พื้นฐานปูพื้นฐานก่อน ไม่ว่าจะเป็นบนระบบ iOS ส่วนส่วนเทอมสองนะคะ ก็จะเป็นบนระบบ Android ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็มีการทบทวน หมั่นทำความเข้าใจว่าตรรกะต่างๆที่อยู่ในตัวโปรแกรมเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเราไม่มีการทบทวนค่ะ การทบทวนเนี่ย ความเข้าใจตรงนี้มันก็จะมีน้อยค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากต่อการต่อการทำความเข้าใจนะคะ แต่ถ้าเราหมั่นทบทวนแล้วก็ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองเนี่ย มันก็จะเป็นการเสริมให้เราเนี่ยมีความรู้มากกว่าเพื่อนๆค่ะ อ่ะ แล้วก็มีต่อค่ะ ในด้านการออกแบบนะคะ เราก็ยังไม่ทิ้งวิชา Basic Design ค่ะ เพราะว่าเรามีการนำความรู้องค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้มาจากวิชา Basic Design ในตอนปีหนึ่งเนี่ย มาต่อยอดในปีสองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสื่อหรือว่างานกราฟิกต่างๆค่ะ ปีสองนะคะ ไม่เพียงแต่จะเป็นการออกแบบ การเขียนเว็บหรือการเขียนแอปพลิเคชันนะคะ เรายังมีการเรียนเกี่ยวกับการทำภาพเคลื่อนไหวต่างๆค่ะ โดยใช้โปรแกรม Adobe After Effects นะคะ ซึ่งในวิชานี้นะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเปิดองค์ความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบต่างๆ เวลาเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถทำภาพกราฟิกที่มันเคลื่อนไหว สามารถสร้างความสนใจให้กับผู้ใช้งานได้ค่ะ และจากเนื้อหาที่เราได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ มันก็สอดคล้องกับอาชีพ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ มากๆเลยค่ะ เพราะว่าองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นการเขียนโปรแกรมหรือว่าการออกแบบนะคะ เรายังได้เรียนกระบวนการต่างๆ ที่จะศึกษาพฤติกรรมของผู้ใช้งานด้วย ว่าเราควรจะออกแบบแอปพลิเคชันไปเพื่ออะไร จุดประสงค์ของแอปพลิเคชันเนี่ยทำไปเพื่ออะไรนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ ตัวเราเองนะคะก็รู้สึกว่าเราคิดถูกมากๆเลยที่เรามาเรียนที่นี่ เพราะว่าเขารวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดที่จะสร้างเราให้เป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ดีในอนาคตได้ค่ะ